วันที่ สิบสี่ นะครับผมจะต้อง มีโปรแกรมไปญี่ปุ่นเพิ่งไปดูงานที่ญี่ปุ่นนะครับ มันซึ่งมันตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีนะครับก็เลยแบบไม่ได้อยู่กับภรรยานะครับไม่ได้ไม่ได้ทำ ไม่ได้ร่วมฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันนะครับก็เลยแบบตั้งใจจะจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เล็กๆน้อยๆนะครับให้รู้สึกมีความสุขในวันวาเลนไทน์ ผมตั้งใจมีเพลงเพราะๆสำหรับที่เขาชอบหนึ่งเพลงมาให้เขานะครับแล้วก็อาจจะมี ดอกไม้สวยๆสักช่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับให้วันวาเลนไทน์วันนั้น บริเวณนี้นะครับผมจะมาทำเซอร์ไพรส์ภรรยาผมนะครับโดยที่ผมจะให้คุณยายเป็นคนพามา พร้อมทั้ง ให้นักดนตรีมาเล่นดนตรี มาเล่นดนตรีให้ฟัง ในเพลงที่ที่ผมเลือกไว้ให้นะครับหวังว่าคงจะชอบ ตรงนี้แล้วก็จะมีทำเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆโดยการทำคลิปวิดีโอที่ผมทำให้จากจากญี่ปุ่นหวังว่าภรรยาผมคงจะชอบนะครับ
รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนแปลงเท่าไรรู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไร เธอทั้งนั้นที่ทำ
สวัสดีครับจ้าเอ๋ Happy Valentine Day นะวันนี้ที่ญี่ปุ่นหนาวมากๆเลย อยากให้มาเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ขอโทษนะที่วันนี้ไม่ได้อยู่ฉลองวันวาเลนไทน์ด้วย อืม ก็ อยากจะให้ เอ๋มีความสุขนะ เจอความรักที่สดใสตลอดไป อืม แล้วก็ขอบคุณความรักที่มีให้กับเจี๊ยบ ตลอดมา ก็จะเก็บรักษามันเอาไว้นะ แล้วก็รวมถึงน้องจันด้า เราจะช่วยกันดูแลให้เขาโตขึ้นเป็นคนดีน่ารัก Happy Valentine's Day รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ กับเธอสุดที่รัก
ขอบคุณมากเลยค่ะ <chuckles> เซอร์ไพรส์มากเลย <chuckles> ดีใจค่ะ ขอบคุณมากเลยที่ เอ่อ พฤกษาจัดอันนี้มาให้ <chuckles> และขอบคุณเจี๊ยบด้วยนะคะ <chuckles> จะรักกันอย่างงี้ตลอดไปนะ ก็ขอให้ดูแลตัวเองแล้วก็เที่ยวให้สนุก ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับของขวัญปีนี้นะ ต้องขอขอบคุณพฤกษาวิลล์ด้วยนะคะ ที่มีจัดกิจกรรมดี ๆ แบบนี้อะค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมีความสุขมากเลยค่ะกับกิจกรรมนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณพฤกษาวิลล์มากๆเลยนะครับ ที่ ที่จัดให้มีการเซอร์ไพรส์แฟนในครั้งนี้สำหรับวันวาเลนไทน์ในครั้งนี้ครับ